สำหรับสันดอนโทมัสที่สองอยู่บริเวณจุดที่ปักหมุดไว้นะครับคุณผู้ชมห่างจากเกาะปาลาวันประมาณสองร้อยกิโลเมตรในเขตเศรษฐกิจจำเพาะของฟิลิปปินส์ตามอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเลหรืออังคลอสอนุสัญญาฉบับนี้กำหนดให้รัฐชายฝั่งแต่ละรัฐสามารถแสวงหาประโยชน์และจัดสรรทรัพยากรธรรมชาติไม่เกินสองร้อยไมล์ทะเลหรือประมาณสามร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรจากชายฝั่งครับแต่ว่าจีนอ้างกรรมสิทธิ์เหนือพื้นที่ถึงร้อยละเก้าสิบตามแนวเส้นประเก้าเส้นหรือว่าเส้นสีชมพูที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในภาพนี้จนมันทับซ้อนกับพื้นที่ของฟิลิปปินส์บรูไนมาเลเซียรวมถึงเวียดนามด้วยนะครับย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบหก ศาลอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศได้วินิจฉัยให้การอ้างกรรมสิทธิ์ของจีนเหนือพื้นที่ทะเลจีนใต้ไม่ชอบด้วยกฎหมายระหว่างประเทศครับแต่แต่จนแล้วจนรอดจีนก็ไม่ยอมรับคำวินิจฉัยแล้วก็ยังเดินหน้าสร้างเกาะเทียมฐานทัพและแท่นขุดเจาะน้ำมันเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนะครับฟิลิปปินส์ก็เลยนำเรือรบสมัยสงครามโลกครั้งที่สองมาประจำการบนสันดอนแห่งนี้จนกลายเป็นสัญลักษณ์ของการอ้างกรรมสิทธิ์เหนือน่านน้ำของฟิลิปปินส์ครับ เรือลำนี้มีชื่อว่า บี อาร์ พี Sierra Madre เป็นเรือรบสัญชาติอเมริกันในสภาพเก่าทรุดโทรมครับถูกนำมาประจำการบน สันดอนโทมัสที่สองตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เรือลำนี้ประจำการในกองทัพเรือสหรัฐตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็ถูกส่งมอบให้กองทัพเรือฟิลิปปินส์หลังจากสงครามเวียดนามยุติลงนะครับ นาวิกโยธินฟิลิปปินส์จำนวนหนึ่งบนเรือลำนี้ต้องพึ่งพาเรือขนส่งเสบียงขณะที่จีนมักจะส่งเรือลาดตระเวนเข้ามาเพื่อขัดขวางภารกิจส่งเสบียง อุณหภูมิความขัดแย้งเหนือสันดอนร้อนระอุมากขึ้นตลอดสามปีที่ผ่านมาหลังจากฟิลิปปินส์ยื่นประท้วงพฤติกรรมก้าวร้าวของจีนไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย ครั้ง เรือหน่วยยามชายฝั่งจีนมักจะพยายามขัดขวางและยิงเลเซอร์ทางทหารใส่เรือหน่วยยามชายฝั่งฟิลิปปินส์บริเวณแนวสันดอนโทมัสที่สองถี่ขึ้น ขณะที่หน่วยยามชายฝั่งฟิลิปปินส์ก็ยังตรวจพบกองเรืออาสาสมัครของจีนราว หนึ่งร้อยสามสิบห้า ลำในเขตเศรษฐกิจจำเพาะเมื่อวันที่ สาม ธันวาคมที่ผ่านมาด้วยนะครับแต่โฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนระบุว่าความเคลื่อนไหวนี้ไม่ผิดกฎหมายและเตือนให้ฟิลิปปินส์ระมัดระวังการใช้คำพูดโดยไร้ความรับผิดชอบด้วย ทะเลจีนใต้ถูกจัดให้เป็นจุดตึงเครียดจุดหนึ่งในเอเชียแปซิฟิกและเสี่ยงต่อการจุดชนวนความขัดแย้งของชาติมหาอำนาจอย่างมากครับขณะที่สหรัฐก็เข้ามามีบทบาทในข้อพิพาททะเลจีนใต้มากขึ้นแม้ว่าจะไม่ได้มีส่วนร่วมในการอ้างกรรมสิทธิ์เหนือน่านน้ำบริเวณนี้ก็ตาม